ครับ สวัสดีครับ ก็พบกับเบียร์เกษตรตจวนะครับ ก็นานๆได้มาเจอกันทีนะครับ หาเวลาถ่ายคลิปนะครับ อ่า ก็ อ่ามีคำถามหนึ่งคำถามนะครับ ที่ ที่ถูกถามมานะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ ไม่ค่อยได้ตอบ หรือไม่ค่อยได้พูดในคลิปนะครับว่า อ่า ด้วยว่าเลี้ยงไก่ ไก่ไก่ไข่นะครับ ส่วนมากเราจะเห็นเฉพาะไก่ที่เป็นไก่สาวนะครับ การขายไก่สาวราคาก็ อ่าสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด สัปดาห์อย่างเงี้ย ราคาตอนนี้ก็เกือบเกือบสองร้อยตัวนะครับ อ่า <laughs> ขออภัยครับ ตัวละสองร้อยบาทนะครับ ประมาณนะครับ ราคา ก็ ถ้าพูดกันตรงๆก็คือว่า บางคนทุนน้อยนะครับ ทุนน้อยแต่อยากเลี้ยงไก่ไข่นะครับ แล้วจะทำยังไงนะครับ ถ้าเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่เล็กๆ ตัวลูกเจี๊ยบมาเนี่ย อ่า เวลามาเลี้ยงแล้วมันจะ ให้ไข่ดีเหมือน เหมือนที่ฟาร์มเขาส่งให้เราหรือเปล่านะครับ อ่า ผมขอตอบ อ่า จากที่ผมเคย เคยได้เลี้ยงมานะครับ จากไก่ตัวเล็กๆเนี่ย ให้ไข่ดีเหมือนกันเลยนะครับ ให้ไข่เหมือนกันเลย หนึ่ง คุณต้องรู้ที่มาของ ของไก่ด้วยนะครับ ว่าออกจากฟาร์มไหนสายพันธุ์อะไรนะครับ คนขาย อ่า มีความน่าเชื่อถือมากแค่ไหนนะครับ เพราะว่า อ่า สุขภาพหรือว่าแหล่งที่มาของไก่ก็มี มี ต้องมี อ่า คุณภาพเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไก่ ไก่แรกเกิดเนี่ยเขาจะมีการพ่นวัคซีนมาด้วยนะครับ ก็ ก็จะมีความสำคัญระดับหนึ่งนะครับ อ่า แต่การเลี้ยงของเราเราต้องศึกษาด้วยนะครับ ว่าไก่อายุแรกเกิด อายุ อ่า หนึ่งสัปดาห์ สองสัปดาห์ สามสัปดาห์ สี่สัปดาห์อย่างเงี้ย เขาจะกินอาหารกี่เปอร์เซ็นต์ อ่า สมมุติแรกเกิดอย่างเงี้ยต้องกินอาหารโปรตีน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอไก่เริ่มโตก็จะโปรตีนสัดส่วนโปรตีนก็จะลดลงมานะครับ อาจจะเป็น สิบห้า สิบหก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็ตามอายุไก่นะครับ พอเขาเริ่มเป็นสาวเริ่ม ไข่เราก็ต้องเปลี่ยนอาหารอีกนะครับ ให้เป็นอาหารชนิด อ่า ไก่สาวพร้อมไข่อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีสัดส่วนในราคาส่วน อ่า อาหารไก่ไข่แรกเกิดนะครับ ก็ค่อนข้างจะแพงนะครับ จะแพงเพราะว่าโปรตีนจะสูงนะครับ พออาหารไก่รุ่น อ่า ตัวนี้จะถูกหน่อยนะครับ อ่า จะถูกต่างกัน อ่า ราคาเนี่ยเกือบสองร้อยเลยนะครับ ร้อยกว่าบาท ร้อย เกือบเกือบสองร้อยนะครับ ต่อลูกนะครับ พอ พอไก่ไข่เนี่ยก็ ราคาก็จะอยู่ประมาณอ่า อาหารลูกละประมาณสี่ร้อยอย่างเงี้ยครับ ก็ อยู่ที่อ่าพื้นที่ด้วยนะครับแต่ของผมซื้อประมาณสี่ร้อยนะครับสี่ร้อย นะครับก็ก็ลองคำนวณดูนะครับแต่ว่ามันไม่ได้จ่ายเป็นก้อนข้อดีของมันแล้วหนึ่ง เราไม่ได้จ่ายเงินเป็นก้อนสองเนี่ย เราได้ประสบการณ์นะครับหนึ่งการทำวัคซีนอะไรอย่างเงี้ย วัคซีนก็ของผมก็ทำทำวัคซีนเบื้องต้นนะครับ ก็จะมีพวกอ่านิวคาสเซิล แล้วก็อะฮิวา ส่วนอ่าฝีดาษอย่างเงี้ย มันจะมีขายบ้างไม่มี หาค่อนข้างยากนะครับปัจจุบันเนี่ย ก็ต้องไปดูนะครับว่าอ่าปศุสัตว์เอามาหรือเปล่าเอามาหรือยังนะครับผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไปสอบถามมานานเพราะว่า แต่ก่อนผมเคยไปถามนะครับว่าปศุสัตว์เนี่ยวัคซีนฝีดาษเป็นยังไงเขาบอกว่าค่อนข้างจะไม่มี หายากนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ติดตามทางปศุสัตว์ นะครับ ปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์อำเภออย่างเงี้ยว่ามีหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าร้านร้านร้านอ่า ทั่วไปก็อาจจะมีอยู่นะครับแต่ต้องเป็นร้านใหญ่ๆหน่อยร้านที่มีอ่า ของเยอะๆอย่างเงี้ยครับเขาจะสต็อกของไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วน อ่า สิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งแวดล้อมก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับบางคนเลี้ยงเนี่ย ความสะอาดหรือไก่ป่วยเยอะนะครับ อ่าในรุ่นในอะไรอย่างเงี้ยในรุ่นที่เราเลี้ยงอ่ะไก่ป่วยมันเยอะ ก็จะมีผลทำให้อ่า การไข่ของไก่มันช้านะครับ ระบบฟาร์มเนี่ยส่วนมากก็ จะทำวัคซีนเป๊ะตรงเวลาเป๊ะอะไรทุกอย่างนะครับไก่ไหนป่วยคัดออกคัดออกแยกออกนะครับแต่ของเราเนี่ย ป่วยบางทีก็ไม่ได้คัดออกแล้วก็ ติดแป๊บเดียวในไปหมดเลยนะครับที่เห็นเห็นกันก็คือหวัดหน้าบวมนะครับค่อนข้างจะทำมีผลค่อนข้างเยอะเพราะว่าทำให้ไก่โตช้านะครับ อ่าเวลาไก่เป็นหวัดหน้าบวมเนี่ยค่อนข้างจะไปเร็วนะครับเพราะว่า อืมพื้นที่ พื้นที่ที่เราเลี้ยงเนี่ยเรื่อง พื้นวัสดุแกลบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมัน ถ้าเรามีมันก็ดีนะครับแต่บางบางคนก็ไม่ค่อยมีอย่างเงี้ยของผมเนี่ยสมัยผมเลี้ยงเนี่ย ผมก็ไปหามาค่อนข้างเยอะนะครับสต็อกไว้นะครับแล้วก็ เติมไปเรื่อยๆนะครับ ครับแล้วก็อย่าปล่อยให้ไก่ แออัดมากนะครับ แต่ว่าก็ไม่ไม่ได้ปล่อยโล่งมากนะครับเพราะว่าไก่จะโตช้านะครับส่วนน้ำหนักเนี่ยเราก็ต้องชั่งไป ถ้าน้ำหนักมันขาดมันเกินอะไรเราก็ต้องคำนวณอาหารนะครับ อ้วนไปก็ไม่ดีนะครับผอมไปก็ไม่ดีนะครับสัดส่วนน้ำหนัก อ่าประมาณ อ่าสิบแปดสัปดาห์น้ำหนัก หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก กิโลอย่างเงี้ยครับ ก็ก็จะโอเคอยู่ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็การเลี้ยง ได้ทุกฤดูกาลนะครับ ที่ที่เหมาะสมนะครับคือไม่ต้องไม่ต้องว่าเป็นหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนอะไรนะครับ มันก็แล้วแล้วแต่แล้วแต่ที่เราอยากเลี้ยงเลยนะครับแต่ก็ต้องต้องดูแลดีๆหน่อยนะครับ ส่วนหน้าที่ลำบากที่สุดก็สำหรับผมก็คงเป็นหน้าฝนนะครับเพราะว่ามันมีไอฝนไอน้ำเข้ามานะครับก็เป็นตัวปัจจัยหนึ่งที่ทำให้อ่า ทำให้ไก่เป็นหวัดหน้าบวมง่ายนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ก็ขอตอบเลยนะครับในฐานะที่เคยเลี้ยงมาบ้างนะครับ เคยเลี้ยงมาบ้างไก่หลายรุ่นพอสมควรเหมือนกันก็ ก็เลี้ยงตามที่เพื่อนๆเห็นแล้วครับร้อยสองร้อยสามร้อยตัวเนี่ย ให้ไข่แน่นอนครับให้ไข่แน่นอน ทำวัคซีนแล้วก็ให้อาหาร เป็นอาหารอ่าสำเร็จนะครับ พยายามอย่าให้พวกอ่า ปลายข้าวพวกลำเยอะนะครับเน้นเน้นเป็นอาหารสำเร็จนะครับ คือผมผมก็อยาก อยากส่งเสริมให้ลดต้นทุนอยู่ครับแต่ว่าพอลดต้นทุนแล้วไก่ไก่มันหยุดการเจริญเติบโตเนี่ยมันก็ ส่งผลนะครับส่งผลก็อยากให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับ คือจะเลี้ยงก็โอเคไปเลย มันก็ประหยัดอยู่นะครับสมมุติซื้อไก่มา แต่ก่อนผมซื้อตัวละสามสิบบาทเองนะครับร้อยตัวก็สามพันค่าอาหารก็ ลูก แรกเกิดก็ห้าร้อยอย่างเงี้ย ผมก็ให้ไปก็ได้หลายวันอยู่ก็ค่อยเติมไปทีละห้าร้อย แล้วก็มีพวก ยาบ้างยาแก้เครียดพวกวิตามินอะไรผสมน้ำนะครับมันก็รายจ่ายก็ไม่เยอะนะครับ รายจ่าย แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงไก่สาวเลยร้อยตัวนี่เราก็ต้องมีสองหมื่นนะครับสองหมื่นเลยนะครับค่าไก่อย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าถ้าเลี้ยงไก่เล็กก็เสียเวลาแต่ว่าไม่ได้ควักตังค์เป็นก้อนนะครับสำหรับคนชอบประหยัดนะครับแต่ถ้ามือใหม่จริงๆเนี่ยผมบอกเลยสักห้าสิบตัวเนี่ยโอเค แล้วก็คุณก็ไม่ต้องต้องจ่ายเยอะเท่าไหร่นะครับห้าสิบตัวเนี่ย ซื้อไก่มาสัก สองพัน บาท ตอนนี้มันไก่มันค่อนข้างจะราคาแพงนะครับจากที่ผมดูดูมาเนี่ย ไก่ไก่เล็กลูกเจี๊ยบเนี่ยครับ ก็ ค่าอาหารเนี่ยก็อยู่ได้หลายวันนะครับอ่า ก็อย่าลืมเรื่องไฟกกไฟอะไรนะครับไปไล่ดูคลิปเก่าๆของผมหรือของท่านอื่นๆได้ที่ ที่ แนะนำการกกลูกไก่นะครับใช้หลอดไฟกี่วัตต์อ่าสูงความสูงประมาณเท่าไหร่นะครับเตรียมอะไรบ้างนะครับน้ำวัสดุ กันลูกไก่ตกน้ำอย่างเงี้ยผมผมก็ใช้หินธรรมดานะครับก็จะมีคลิป ให้ดูอยู่นะครับ วันนี้ก็อากาศดีหน่อยนะครับเมื่อคืนฝนตกนะครับวันนี้ก็แดด แดดค่อนข้างจะไม่อ่อนอยู่ ปกติ ช่วงนี้เมษานะครับเมษานี่ อุณหภูมิสามสิบแปดนะครับสามสิบแปด สามสิบเก้า ไก่ก็ ค่อนข้างจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ร้อนนะครับ สภาพแวดล้อมร้อนนะครับ ก็ส่งผลนะครับ ส่งผลให้ไก่ ไข่ใบเล็กนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าไก่ไข่มาสักระยะแล้ว เหมือนที่ผมเลี้ยงก็ มันก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับ มันก็จะมีการแบ่งการกินอาหารด้วยนะครับ ผมก็ พูดไปหลายคลิปเหมือนกันว่า ถ้าหน้าร้อนอย่างเงี้ย เราอย่าให้อาหารเยอะนะครับ ให้น้อยๆแต่ให้บ่อยๆนะครับ น้ำอย่าให้ขาด นะครับ แล้วก็เปิดไฟช่วยนะครับ การกิน ถ้า ถ้าไก่คุณกินอาหารไม่ตรงเกณฑ์นะครับ ไม่ตรงตามมาตรฐานนะครับ คุณก็ใช้ไฟ ใช้ไฟใช้อะไรช่วยสัก สามสี่ ชั่วโมงนะครับ ครับผม ส่วนตอนนี้ตอนเย็นนะครับ ก็ เพิ่งให้อาหารไปเงี้ยมันก็อ่ากินบ้างไม่กินบ้างก็โอเคแล้วครับเขาก็สะสมอาหารนะครับ เพื่อผลิตไข่ต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ ครับผมก็คลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับ พบกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ครับผม